ตอนนี้ก็มาฮอดป่าหน่อไม้แล้วพี่น้อง ฮอดป่าหน่อไม้ ฮอดป่าเห็ดแล้ว หน่อไม้กะ เขาเจ้าห่อข้าวหักกันแล้วเนาะป้าลุง เขาเจ้าหาไปใส่ห่อข้าวห่อน้ำ ก็สิได้แหนงน้อยแหนงใหญ่ปนกัน ส่างบ่เห็นเห็ดปวกบานโหงเลย คือบ่อยากมีป้าลุง แม่น้องแก้มบุ๋มบ่ได้ถือเสียมมาป้าลุง เอามีด เพราะว่ายามนี้มันก็จะขึ้นเหี่ยวไปแล้วเนาะ หาก็ได้ส่ำนี้แหละป้าลุง หน่อไม้บ่ได้ซ้อม หักใส่หักใส่เลย ฟ้าก็มืด ฟ้ามืดฝนป้าลุงเอ้ย ครึ้ม มาเด้อ เออ ปะ ได้บ่ บูป่าบูดงพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ เสียงบักบอยได้ออกฮ้องนะ แต่ว่าเขาลงมาหาหน่อไม้จ้ะ เสียงบักบอยอ้วน ดังกะกาด
พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว ไปไวทันใจเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้าวจักสิว่าแนวใดพี่น้อง ก็ไปพ้อกับพ่อน้องแก้มบุ๋ม เพิ่นเอาปลามาแต่นาเนาะ เพิ่นเอามาส่งให้ ปลาข่อปลาเข็งพี่น้อง ก็ยังบ่ได้ได้ดอก หาก็ได้รอบนี้แหละ ที่ว่าปลาลงเนาะ ลงแต่ไฮ่นาเฮา ปลาเข็ง โอ้ย แม่ใหญ่มักเลย ปลาเข็งนี่แม่ใหญ่จื้นมักหลายพี่น้องเอ้ย สิเอาเมือให้แม่ใหญ่จื้น แกงให้แม่ใหญ่จื้นกิน ปลาเข็ง โอ้ย พอดีเลย มื้อน่ะเพิ่นได้ปลาเข็งมาตัวหนึ่ง จักเพิ่นว่าเอามาแต่ไส เพิ่นว่าเพิ่นแซ่บ ตัวเดียวก็อิ่ม เพิ่นว่า ก็เลยสิ อันนี้ก็สิแบ่งให้อันผู้เฮ็ดนำมาแหละ คือปู่หั้นแหละเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดซอยพ่อน้องแก้มบุ๋ม ก็สิแบ่งให้เพิ่นกินนำ แม่น้องแก้มบุ๋มก็หากะมาแต่นา ผักกาด ว้าย กล้องแม่น้องแก้มบุ๋ม ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อป้าลุง แม่น้องแก้มบุ๋มก็เก็บผักกาดมา สิมาคั้นส้มเนาะ นี่ ยังบ่ได้ตัดตีนดอกป้าลุง เก็บมาแต่นา แล้วก็สิแบ่งมาให้แม่น้องอเนยแหน่ ผักกาดตด <laughs> เพราะว่าแม่น้องแก้มบุ๋มถืกจังหันจังเพลเนาะ คั้นส้มลงจังหันจังเพลนั่นแหละ ก็สิแบ่งม่วนใดมันงาม ก็สิมาให้แม่น้องอเนยกินนำป้าลุง หน่อไม้ก็สิมาสู่เพิ่นแกงบ่เล่น จักหน่อยเฮาก็ลิ้วเมือคือกันนั่นแหละ สิมาสู่แม่น้องอเนยแกงหน่อไม้ก็สิเอาปลาแหน่มาให้เพิ่นเนาะ ไว้ขังให้แม่ใหญ่จื้นกิน ผักกาดก็งามๆ ป้าลุงเอ้ย เบิ่งปลาซิวก่อนป้าลุง สำบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้หากะมาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พ่อน้องแก้มบุ๋มเพิ่นก็ได้ปลามาแหน่ แล้วก็เพิ่นเอามาเพิ่นก็เอาปลาซิวใส่ตู้เย็นไว้ถ่าเนาะ เฮาสิไขเบิ่งปลาซิวเพิ่นก่อนเด้อ โอ้ งามเด้อป้าลุง นี่ นี่ปลาซิว แต่ปลาซิวล้วนๆ เลยป้าลุง เฮ็ดปลาแดกแล้วนี่นะ ป๊าด โอ้ แม่ใหญ่อยากกินหมกปลาซิวบ่เนาะ ปลาซิวก็ได้หลายเติบป้าลุงพุ้น มันก็เลือกง่ายแล้วแน่ เพราะมันบ่มีขี้ฝุ่นเนาะ มากลับมาป้าลุง เรื่องเวียกไปแล้วจังสิได้เดินทาง จังสิได้เมือเนาะ ตอนนี้ก็สิเลือกปูเลือกปลาก่อน เลือกปลาแล้วยังเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วพุ่นเลยปลาลุง แล้วก็หอยไว้อันอยู่ทางนอกเนาะให้พ่อน้องแก้มบุ๋มย่างเข้ามาเอา ย่างเข้ามาก็ไกลเติบเลยปลาลุงเพิ่นหิวพุ่นแหละเพิ่นย่างเข้ามาเอานะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิกินหอยไว้เนาะคือเก่า เพราะว่าเพิ่นอยู่หน้าเพิ่นอยู่เป่ายามตอนยามโต่งหั่นแหละปลาลุงคันบ่นอนเผาก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาต้องได้เผา ไก่กาหน้ามุกเนาะปลาลุง อยู่สองคนแต่เก่าก็ยังว่าย่าแม่น้องแก้มบุ๋มนอนหน้าให้ก็สำบายไปอย่างหนึ่ง แต่เพิ่นบ่ได้อยู่แล้วก็นอนเอง นี่ปลาซิวก็มีแต่ตัวงามๆสวยๆมีแต่ปลาซิวปลาลุงขี้เหนียวบ่หลาย จักสิเฮ็ดหยังเฮ็ดยากเด้อปลาลุง <laughs> ยังบ่มีตัวแล้วจักอย่าง แม่น้องแก้มบุ๋มก็ลิ้วไปหาหน่อไม้พ้อกันกับเพิ่นอยู่ครึ่งทางพุ่นแหละ แต่ว่าเฮาบอกให้เพิ่นใส่ตู้เย็นไว้เด้ออย่ามันเน่าเฮาบอก มาแล้วเพิ่นก็ใส่ตู้เย็นไว้ เย็นไปได้แต่บ่เย็นใส่ตู้ใส่ซองแข็งพุ่นน่ะปะลุง ใส่ซองแข็งไว้เลย แม่น้องแก้มบุ๋มสิปลาแดกแต่ปลาขอนี่แม่น้องแก้มบุ๋มสิตากแห้งให้ลูกไปโรงเรียนเนาะเผื่อมันสิลงอีกเทื่อหนึ่ง แต่บ่มีแนวย่างโอ้ย เดี๋ยวให้พ่อน้องแก้มบุ๋มสานแนวย่างค่ะ ยังบ่ได้อาบน้ำเลยปลาลุงเลยมาก็มาวนน้ำปลาก่อน เลือกปลาแล้วพุ่นแหละ ตั้งไข่ปลาไว้แล้ว สิแกงเอาบ่แกงใส่ผักกาดเอาบ่เนาะ เฮ็ดอะไรกิน ปลาซิวก็ตัวนี้ตัวใหญ่ปลาลุง น้าบ่าวเขาโรงพยาบาลแต่ว่าเนี่ยแม่น้องแก้มบุ๋มก็ยากยังบ่ได้เมื่ออยู่ปะลุง ว่าสิเมื่อมื้อนี้แหละต่างสิเอาปลาแล้วเอาอันหน่อไม้ไปให้แม่น้องอเนยแกงเลย อยู่ดีมีแฮงเนาะเฮ็ดหยังแล้วก็สิได้เมื่อคือกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้พอน้องแก้มบุ๋มก่อน คนผู้เดียวแล่นใต้แล่นเหนือปะลุงเอ้ย คันเว้าพื้นว่าเป็นเมื่อยใจเฮานะมันสิสวอยเลย สวอยแล้วมื้อน่ะกะจนบ่จักลายเหตุเนาะ อันน้องคำโทรมาว่าแม่ยายจื้นเป็นเมื่อยแล้ว จะอยู่ไสมาไวๆ เพิ่นว่า นุ่งส่งขาสั้นลิ้วเลย แม่น้องแก้มบุ๋มบ่จักลายสิเฮ็ดเลยปะลุง คิดอยากหัวตัวเองกับปานนั้นแบบว่าแม่ยายจื้นแบบว่าเพิ่นเซาเมื่อยแล้วเนาะ เฮาขี่รถจอดจึ๊ก มายังอีกแล้ว กูบอกว่าบ่ให้มา อ้าว ว่าเป็นเมื่อยเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้หน้าได้หลังเลยปะลุงเอ้ย เขาโทรอันเป็น 10 20 สายอยู่เคิ่งทางก็บ่ได้รับเลย คันเว้าพื้นว่าเป็นเมื่อยนะ เฮาลิ้วเลย เฮาบ่ได้ฮู้จักหยังเลย เพราะว่าเฮาเคยเห็นแม่ยายจื้นเนาะ คันเพิ่นเป็นบาดใดแล้วก็จนสิบ่ได้อยู่นำลูกนำเต้าปะลุงเอ้ย คันเพิ่นเป็นบาดใดเพิ่นจนบ่ฮู้เมื่อหยัง แต่ว่าคนน่ะเป็นเมื่อยทางแฮงเนาะ เพื่อสิได้เหือได้แฮงมาอีก เพิ่นก็ยังสกๆ โซยๆ คือเก่าหั้นแหละปะลุง แต่ว่าก็ยังดีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เมื่อย เมื่อยก็เมื่อยบ่แฮง ก็เพิ่นส่วงเพิ่นเซาซะ พยาธิโรคาก็ให้หนีให้วิดให้ว่างซะ คิดได้คันเป็นนั่นเป็นนี่แล้วแม่น้องแก้มบุ๋มนะหัวใจน่ะตกขาดโลด แบบมันพ้ออุปสมหลายอย่างนะปะลุงเอ้ย แต่เขตหญ้าแม่น้องแก้มบุ๋มเสียมาเลย แล้วก็มาเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็ทุกข์ใจเลย แบบคิดหลายเนาะ คันได้ยินว่าไผเว้าว่าเป็นนั่นเป็นนี่แล้วหัวใจเฮานั่นสั่นบึบๆ บิดๆ เป็นโรคหัวใจคือแม่ยายจื้นนั่นแหละ เอาละปะลุง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปปะลุงเอ้ย สบายดี เลือกปลาต่อปะลุง ก็ยังบ่แล้วเนาะ เลือกแล้วก็สิใส่เกลือไว้ แล้วก็มาจากสิเฮ็ดปลาแดก เพราะว่าตอนนี้มีทางไปอยู่เนาะปะลุง ถ้าฝนตกกลางเว็นก็พ่อน้องแก้มบุ๋มสิได้อีกแล้วนี่ ถ้าฝนตกกลางเว็น เพราะว่ามันกำลังลง ปลาข่อเพิ่นเอาเข้ามาเพิ่นขังไว้ บ่ได้อัดเลย ปะลุง เต้นอยู่โด่งๆ แต่ว่าไปนำก็มีบ่จัก